มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้กันนะครับเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดปรากฏว่าปรับตัวลดลง สามจุดเจ็ดหก จุดมาปิดตลาดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์ห้า จุดนะครับแล้วก็ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นปิดตลาดปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดแปดห้า จุดมาปิดตลาดที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ จุดแล้วก็ในส่วนของดัชนี NASDAQ นะครับปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามสี่ จุดนะครับมาปิดตลาดที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่แปด จุดในส่วนของ NASDAQ นะครับดัชนีเองถือว่าทำสถิติปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับหรือปิดตลาดปรับตัวขึ้นมาสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่านักลงทุนนะครับยังคงมีมุมมองเป็นบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่ออกมาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้กระทรวงขอโทษนะครับกระทรวงแรงงานของสหรัฐนะครับได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรปรากฏว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้ อย่างไรก็ตามครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กยังคงได้รับแรงกดดันจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีการปรับตัวลดลงทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเองนั้นเป็นตัวฉุดตลาดลงมานะครับอย่างไรก็ตามครับนักลงทุนเองยังคงจับตาดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับที่จะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ในการประชุมดังกล่าวนางเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเข้าร่วมประชุมด้วยนักลงทุนเฝ้าจับตาดูครับว่านางเจเน็ตเองนั้นจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้เมื่อใดนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดน้ำมันกันบ้างครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสหรือ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าปิดตลาดปรับตัวลง ยี่สิบห้า เซนต์มาปิดที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน สี่สิบเอ็ด เซนต์มาปิดที่ สี่สิบสี่จุดเก้าแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ที่มีการปิดตลาดปรับตัวลดลงเนื่องจากว่านักลงทุนกลับมาวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะน้ำมันล้นตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สำนักงานทางด้านสารสนเทศด้านการพลังงานของสหรัฐหรือ อี ไอ เอ ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์การผลิตน้ำมันของสหรัฐนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สู่ระดับ แปดจุดสามหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับขณะที่คาดไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจะอยู่เพียงแค่ แปดจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้นเองนะครับ อี ไอ เอ ยังระบุด้วยครับว่าปริมาณการใช้น้ำมันทั่วโลกนะครับมีแนวโน้มที่จะสูงกว่าปริมาณการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนจับตาดูการประชุมนอกรอบนะครับหรือการประชุมอย่างไม่เป็นทางการของประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่หรือกลุ่ม โอเปก นะครับที่จะมีขึ้นในวันช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียกันครับ ตลาดหุ้นเอเชียเปิดทำการในช่วงของเช้าวันนี้มีทิศทางที่แตกต่างกันไปนิกเกอิของประเทศญี่ปุ่นเปิดตลาดขึ้นมาก็อยู่ในแดนลบตอนนี้ลบอยู่ประมาณ สี่สิบแปด จุดนะครับเนื่องจากว่าค่าเงินเยนนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่าแข็งค่าขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็มีนักลงทุนเองก็มีการขายทำกำไรกันออกมาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เองนิกเกอิก็ปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับฮั่งเซ็งของฮ่องกงเองเปิดตลาดขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้ตอนนี้บวกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเคลื่อนไหวไปตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนนะครับในช่วงของเช้าวันนี้ตลาดค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับดัชนีอยู่ในแดนบวกแล้วก็ลบสลับกันไปสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ในแดนบวกนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียยังคงอยู่ในแดนลบครับ ในช่วงต่อไปมาเกาะติดกับทางด้านหุ้นอินเทนกันครับ หุ้นอินเทนวันนี้เราจะไปเกาะติดกับบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนหรือหุ้นท็อปนะครับ ที โอ พี สำหรับหุ้นท็อปนะครับหรือบริษัทน้ำมันไทยออยล์เองนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตทางด้านโรงกลั่นน้ำมันนะครับรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันเองมีกำลังการกลั่นน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองนอกจากธุรกิจกลั่นน้ำมันนะครับก็ยังมีธุรกิจในส่วนของปิโตรเคมีนะครับธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานนะครับแล้วก็ธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็ธุรกิจการผลิตเอทานอลนะครับแต่เมื่อสองที่ผ่านมาเองนะครับไทยออยล์มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทปรับตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กำไรในช่วงของ หก เดือนแรกนั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับกำไรดังกล่าวนะครับถือว่าเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งปีนะครับที่ท็อปหรือไทยออยล์นั้นมีกำไรสุทธินะครับเรามาดูในมุมมองของหุ้นท็อปนะครับหรือไทยออยล์ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในมุมมองของนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ทั้งสี่แห่งกันครับ บริษัทแรกนะครับนั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไอร่ามองว่าธุรกิจทางด้านโรงไฟฟ้าของไทยออยล์นะครับหรือโรงไฟฟ้า เอส พี พี จำนวน สอง ยูนิต มีการขายไฟฟ้าให้กับ อี แกต นะครับนั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์นะครับสามารถที่จะเปิดดำเนินงานในส่วนของเฟสที่หนึ่งแล้วก็เฟสที่สองแล้วเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมิถุนายนด้วยนะครับคาดว่าจะมีกำไรรวมประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีครับ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้มองครับว่าไตรมาสสามนะครับของปีนี้คาดว่าค่าการกลั่นนะครับจะส่งสัญญาณการฟื้นตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญบาร์เรลนะครับแล้วก็ในมีส่วนแบ่งกำไรนะครับจากธุรกิจไฟฟ้าก็จะเติบโตนะครับโดยประเมินไว้ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มาดูทางด้านนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองกันบ้างครับ นักวิเคราะห์มองว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่สามจะทรงตัวจากไตรมาสก่อนหน้านะครับแม้ว่าค่าการกลั่นอ้างอิงสิงคโปร์จะมีการลดลงประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของน้ำมันดีเซลนะครับก็มีส่วนต่างราคาสูงขึ้นแล้วก็การอ่อนตัวของราคาน้ำมันเบนซินทำให้ส่วนต่างอโรเมติกปรับเพิ่มขึ้นเช่นกัน สุดท้ายมาดูนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ Apple Wealth กัน แนวโน้มการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดว่ากำไรปกติน่าจะใกล้เคียงกับช่วงของครึ่งปีแรกนะครับแม้ว่าค่าการกลั่นนะครับที่เทียบกับตัวของตลาดสิงคโปร์นะครับจะยังคงชะลอตัวลงในไตรมาสที่สามอีกราว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหุ้นท็อปเองยังรับรู้จากโรงไฟฟ้าท็อปนะครับ เอช พี พี ทั้งสองเฟส คำแนะนำของบริษัทหลักทรัพย์ทั้งสี่แห่งทุกแห่งยังคงแนะนำให้ซื้อราคาเป้าหมายสูงสุด แปดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาทต่อหุ้น เราพักสักครู่ครับ